สบายสบายสไตล์ไร้สาระ อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ มาทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนไปตะลุยกิน ของที่ตลาดโรงเกลือนะคะ เป็นสิ่งที่ โรงเกลือใครมาโรงเกลือเนี่ยต้องกินไป เราเจอแล้วร้านค้า เดี๋ยวเราไปดูก่อนเมนูแรก ลงรถนะ เมนูแรกคือกล้วย อันนี้ขายยังไงคะ ที่ทำมาให้ต่อชิ้นต่อต่อหนึ่งชิ้นใช่ไหม อันนี้มันเป็นกล้วยอะไรคะพี่ ค่ะ เอาเอาสองชิ้น
มันชื่อเมนูอะไรอะ
มันมันชื่อเมนูอะไรคะพี่ กล้วยเนี่ยมันมันมันชื่อกล้วยอะไรหรือว่า น้ำว้าพี่ อ๋อทำจากกล้วยน้ำว้า ก็มาทอด เป็นชิ้นยาวๆเหรอ สามสิบบาท ชิ้นละสิบห้าบาท เราได้มาแล้วนะ คือใครใครที่มาโรงเกลือ
มันชื่อกล้วยทอดเฉยๆใช่ไหม
เออ
บอกเป็นเมนูกล้วยทอด
มันคือกล้วยทอดที่ทำจากกล้วยน้ำว้า
แต่ว่าแบบทำยาว
เขามาทำยาวๆ แล้วก็มาชุบแป้ง
ๆอืม
เราลองชิม ที่หน้าร้านพี่เขาเลย ร้อนๆเลยนะ มันดูดิ มันอันยาวมากอะทุกคน
ว้าว
คือแบบ
เหมือนเขาเอามาทับเนาะทับ
อันนี้นี่เขามีวิธีทำพี่เขามีวิธีทำ
นี่ ไง
เขามาทุบก่อน
เอามาต่อกันอะไร
โอ้ย มันยาวๆเนาะ
นี่แบบนี้
อ๋อ แล้วเขามาทับ เออ เนี่ยคือเขาทำสดๆใหม่ๆเลยอะ น่ากินอะ แล้วเขาไปชุบแป้งแล้วเขาก็เอามาทอด
ใช่ใช่
เออ นี่คือวิธีการทำของ
อืม
คือถ้าใครมาโรงเกลือต้องมาชิมเมนูนี้นะ กล้วยทอดยาวนะ เหมือนกล้วยทับเนาะ
ลองลองกินเลยลองกิน
ลองกินหน้าร้านพี่เขาเลยนะ อืม กรอบ แล้วข้างในมันจะเป็น เป็นกล้วยน้ำว้าข้างในอ่ะ
หวานนะ
หวานคืออร่อยอ่ะ
กล้วยหวาน
มาที่ร้านนี้ได้นะ
อันเท่าไหร่นะ
เอาละสิบห้าบาท
อ๋ออันละสิบห้าบาท
ชิ้นละสิบห้าบาท มีคำหนึ่ง
เลยเดียว
อร่อยอร่อย แล้วก็เห็นอีกเมนูนึงนะ
นี่ข้างๆกันเลย
อันนี้อันนี้ร้านเดียวกันไหม ไหนเนี่ยพี่ ร้านไหนร้านที่ ร้านที่ใช่ไหม
อ้าวร้าน
ร้านเดียวกัน
ร้านเดียวกัน <laughs> เขาขายสองอย่างเลยเหรอ
ที่เขาขายสองอย่าง
เนี่ยเราลองลองลองหอยด้วย
เดี๋ยวหนูเอาอันนี้ด้วย
มันหอยอะไรอ่ะ ฮะ
มันคือหอย
คลุกพริกเกลือไหม พริกเกลือแล้วก็
เออพริกเกลือแล้วมีมะขามเนี่ย
มีมะขามด้วย
ขายยังไงคะ
ขายยังไง
อันนี้กระป๋องละสี่สิบบาทครับ
กล่องละสี่สิบ
ครับ
เอาก็
เอากระป๋องนึงนี่
ครับผม
อันนี้เขาเรียกหอยอะไรคะพี่
หอยตากแดดครับ
อ๋อชื่อหอยตากแดด
หอยตากแดด ชื่อตลาดโรงเกลือนะ
<laughs> เออชื่อเรียกง่ายมากเลยอ่ะเมื่อกี้กล้วยทอดอันนี้หอยตากแดด
ตลาดโรงเกลือ อันนี้เอาผสมกันไหมครับพี่
ผสมกันเลยค่ะ
อันนี้มันมี
อ๋อมันมีสองแบบ
สองแบบ อันนี้ออกเปรี้ยวอันนี้มันจะเข้มหน่อย
หอยอะไรอะ
เอาผสมกันก็ได้พี่แต่หนูลอง
ผสมกันเนาะ
อ๋อมีแบบออกเปรี้ยวที่
ใช่
ครับ
แบบมันเป็นมะขามแล้วก็ออกออกเค็ม
ใช่ใช่ ใช่
ใช่
อบเกลือกับมะขามด้วย
อืม
อืม
กระป๋องละสี่สิบนะคะ
กล่องละสี่สิบใครมาที่นี่ต้องมาลองชิมนะหอยตากแดดนะแล้วก็กล้วย
อืมกล้วยทอด
กล้วยทอดแบบยาวอ่ะ สี่สิบบาท
เนี่ยอยู่ใกล้ๆกับ
เซเว่นเลยอ่ะ
กับ เซเว่นตรงนี้เซเว่นเซเว่นของโรงเกลือนะคะแล้วก็นี่ร้านอยู่ตรงนี้เลย นี่
วันนี้เรามาตะลุยกินตลาดโรงเกลือ
เอาน้ำน้ำไหมครับ
อันนี้น้ำ น้ำจิ้มมันเหรอ
น้ำ น้ำมะขามนี่แหละ
อ๋อน้ำมะขาม
ครับเอาไหมครับ
ไม่ไม่เอาก็ได้ค่ะ
ไม่เอา
โอเค
หนูหนูจะกินชิมหน้าร้านพี่เลย
ไม่เป็นไร
โอเค
<laughs>
จ้าครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราแกะชิม เราชิมนี้ก่อน
แกะ
เออ
เปรี้ยวๆอ่ะ
มันจะมีกลิ่นของมะขามอ่ะ เฮ้ยมันแลดูกลมกล่อมนะจริง
อ่า
มันแกะยังไงวะ
แกะได้ไหมนะ
พี่เขาแกะยังไง
เอาก็เอามือแกะเลยไม่ใช่เหรอ
เอามือแกะเหรอ
เออเอามือแกะเลย
เฮ้ยมันแกะไม่ได้อ่ะ
แกะไม่ออกเหรอ
เออ หรือมันมีวิธีอ่ะ
ตรง ตรงปากมันอะ
แกะไม่เป็น
เอาใส่ถุงแยกเอาเอาลองลองดูที่มันปักอะอ่ะ
ถามพี่เขาแกะยังไง
อันนี้ต้องกัดกับฟันนะพี่
กัดเหรอ
ครับกัดเลย
กัดอย่างเงี้ยเหรอ
ครับผม แบบนี้เลย
อ๋อเขาแกะได้อะได้ยัง
ยัง เฮ้ยทำไมเขาแกะง่ายอ่ะเอาใหม่
เอา
ผมก็แกะแบบนี้ไม่เป็นนะ
พี่พี่แกะให้หนูดู เขาแกะง่าย
ไม่เธอเอาในเอาในถุงให้พี่เขาแกะให้ดู
พี่แกะให้หนูดูหน่อย
<laughs> เราแกะไม่ได้
ตัว แบบนี้แกะไม่ออกนะแบบนี้แกะออก อ๋อ ต้องตัวนี้แกะออก กิน
นี่พี่เขาเก่งมากเลยนะปกติพี่เขาขายทุเรียนนะอันนี้มาช่วยเราเราแกะหอย ใส่เราต้องนี่ได้แล้วได้แล้วเดี๋ยวที่เหลือเราไปไปแกะที่บ้านดูเถอะ
อ๋อโอเค ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวชิมให้ดูนะทุกคน มันจะเป็นอย่างนี้นะ
ไง เป็นไงข้างใน
อืม
เค็มๆ อันนี้มันเหมือนเป็นหอยเค็มปะเนี่ย
โอเคนะ เออหอยเค็ม
เออ อันนี้เป็นหอยออกเค็ม มันจะมีออกเค็มกับออกเปรี้ยว
นี่มันเหมือนหอย หอยตากแดด มันเหมือนเออเนี่ยหอยตากแดดรสชาติมันคล้ายๆหอย หอยอะไรวะหอยลายอ่ะ
อ๋อ
คล้ายๆหอยลายบ้านเราอ่ะ
รออร่อยนะ
อร่อย
โอเค
อร่อยขอบๆมันเนี่ยอมดูดอมดูด
ขอบคุณพี่เขา
ขอบคุณนะคะ
พี่ก็ <laughs> ใจดีมากเลยมาช่วยเราแกะ
ทำไมอมดูดได้
อันนี้หอยเปรี้ยว
เฮ้ยมันมีรสชาติด้วย
อืม
ได้สองอย่างแล้วนะ
แต่หอยเราต้องไปกินที่ที่บ้านนะ แล้ว
อืม ไป
โอเค เจอแล้วปังปัตเต เดี๋ยวเรา
เจอแล้ว ระวังรถนะ ไปข้าม
ร้าน ปังปัตเตคุณออน
ร้าน ปังปะเตคุณออน มันมีหลายไส้นะ มันจะเป็นขนมปังแล้วก็มีไส้ทุกคนอันนี้มีไส้อะไรบ้าง มีรวมมิตรหมูยอทอดแล้วก็หมูยอพริกไทยดำเราจะเอาไส้รวมมิตรกัน
รวมมิตร
เอารวมมิตรหนึ่ง
อันเท่าไหร่
อันละหกสิบใช่ไหม หกสิบบาท ถ้าป้ายมีป้ายบอกนะชุดละหกสิบบาท
อ๋อฉันลองไม่เห็น
มันก็จะมีเนี่ยขนมปังคือปังปัตเตอ่ะ
อ่า นี่ไง เขาเอาขนมปิ้ง
เออ คือปังปัตเตเขาได้รับอิทธิพลมาจากฝรั่งเศส ตอนที่กัมพูชาเป็นเมืองขึ้นอ่ะเออแล้วทีนี้เขาก็เริ่มเอามา mix กินจนกลายเป็นอาหารขึ้นชื่อของ กัมพูชาด้วย นะคะ ก็คือถ้าใครมาที่เนี่ยต้องมากินอีกจุดหนึ่งเลย คือปังปัตเต ดูวิธีทำเขาก็เอาเอาขนมปังไปไปปิ้งก่อนมาดูตรงนี้ก่อน เข้ามาข้างในนี่ เราก็จะเดี๋ยวเราดูวิธีการทำของเขานะคะ ดูวิธีการทำ
อืม
ค่ะ ไปฟังแล้วแหละแล้วเขาสั่งสั่งบางโอ้โห อัดแน่นมาก อันเนี้ยเป็นอันที่ต้องกินรวมกัน นี่ดูเลยทุกคน หน้าร้านเลยนะ อย่างนี้
ว้าว
คือมันจะมีหลายอย่างเราอะเอาไส้รวมมิตรใช่ปะมันก็จะมีผัก แต่เขาจะมีน้ำซอสเฉพาะของเขานะ ที่เขาทาลงไปตอนแรกเลยอะ มันจะเป็นน้ำซอสเฉพาะของเขา แล้วก็ จะมีหมู หมูแดงหมูกรอบ มีผัก มีหมูยอ
อืม
เออ แล้วก็มีขนมปัง แล้วก็จะราดด้วยซอสของเขาอะที่มันเป็นซอสของเขาเฉพาะ
อืม
แล้วการกินอันเนี้ย มันจะต้องใส่อันเนี้ยลงไปด้วย มันต้องกินด้วยกัน อ่ะทุกคนเราจะชิมให้ดูนะคะ คือขนมปังเขาอ่ะ มันจะเป็นขนมปังแข็งๆนะ มันกรอบนอกนุ่มในอ่ะ เนี่ยเขาจะทำจากเส้นมะละกอ ที่จริงอ่ะ มันจะต้องกินแบบรวมกันอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะตัดให้ดู กินยังไงวะทุกคน ตัดเลยก็ได้
มันอันใหญ่อะ
มันใหญ่มาก อืม
เฮ้ยเสียงกรอบแบบ เอาร่วง <laughs>
อืม เฮ้ย
อร่อยอะ
อร่อยนะ คือ
กรอบเนาะ
กรอบ
เสียงดูกรอบมากเลยอะ
คือขนมปังกรอบมากอ่ะโกหก มันจะมีส่วนผสมของ หมูอ่ะ หมูแดงเขาอ่ะ หมูยอ ผักข้างใน ซอสแบบออกเผ็ดนะ มันต้องเผ็ด
อืม
แต่คืออร่อยเฮ้ยมันรวมๆแล้วมันอร่อยอ่ะ
อืม
จริง
รสชาติเป็นไงหวานหวานเปรี้ยวๆไหมหรือยังไง
มันกลมกล่อม
กลมกล่อม
อร่อย ใครมาที่นี่ ก็ลองมาซื้อดูได้นะคะ
ร้าน
ขนมปังปาเต้คุณออน อืม
เสียงดูกรอบมาก
อ่ะ
ผักผัก ต้นหอมปะ
ต้นหอม
อืม
คือ มันอาจจะเปื้อนเลยนะ แต่คืออร่อย อย่างที่บอกอ่ะ มันอร่อยตรงน้ำซอสเขาด้วยอ่ะ
อืม
เออ มันจะมีความเผ็ดด้วย จริง ให้ดูอีกคำหนึ่งนะ อ๋อของข้าวปาก อืม ข้างล่าง ข้างในมันก็มีซอสอีก ที่เขาทาก่อนอ่ะ ถ้าเราเห็นอ่ะ อร่อย
มันจะอยู่ใกล้ๆกับนี่ที่จอดรถ
ที่จอดรถเลย
ตรงนี้เราจอดตรงนี้เราก็เดินข้ามถนนมา ก็จะเป็นร้านขนมปังปัตเต